การได้เข้าเฝ้าใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิต คงจะเป็นความใฝ่ฝันอันสูงสุดของชีวิตประชาชนคนไทยทุกคนที่เกิดในแผ่นดินรัชกาลที่ 9 แน่นอนนะคะว่าถ้าหากได้มีโอกาสนั้นแล้วย่อมเป็นความภาคภูมิใจอย่างสูงสุด รายการของเราในวันนี้จะไปพูดคุยกับคุณศรีวิชัย ทรงสุวรรณ อดีตข้าราชการสาธารณสุข ที่มีโอกาสได้เข้าเฝ้าใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทพระองค์ท่านอย่างใกล้ชิดถึง 3 ครั้ง และได้มีพระราชกระแสรับสั่งจากพระองค์เป็นการส่วนตัว จนทำให้จากเด็กที่เรียนจบป.4 สามารถเรียนจบได้ในระดับปริญญาตรี และเปลี่ยนชีวิตของเขาไปทั้งชีวิตค่ะ อยากให้อาจารย์ช่วยเล่าย้อนกลับไปนิดนึงค่ะว่าตอนสมัยเด็กๆ พื้นเพชีวิตของอาจารย์เป็นยังไงคะ
พื้นเพชีวิตตอนเด็กสบายมากครับเพราะพ่อเป็นรับราชการ อยู่ในกรมราชทัณฑ์หรือที่เขาเรียกว่าผู้คุม
ค่ะ
ผมเกิดในบ้านพักเรือนจำกลางจังหวัดราชบุรี เรือนจำชั่วคราวอยู่ที่ตำบลที่เขางูนะฮะตำบลเกาะพระพา
ค่ะ
หลังจากนั้นก็พ่อย้ายเข้ามารับราชการทำงานอยู่ที่เรือนจำกลางในตัวจังหวัด พอจบป.4 เนี่ยพ่อมีเรื่องวิวาทกับเพื่อนผู้คุมด้วยกัน และพ่อก็น้อยใจลาออก
ค่ะ
พอลาออกก็อพยพไปอยู่ที่คลองดำเนินสะดวกไปอยู่ที่นั่นได้ปีหนึ่ง อยู่ไม่ได้พ่อก็กลับมาอยู่ที่ตำบลบ้านไร่ มาอาศัยกระต๊อบเก็บของเล็กๆของยายอยู่ ตอนนี้ก็เริ่มระบาดแล้วครับ
แต่แปลว่าตอนนั้นอาจารย์ก็ไม่ได้เรียนต่อใช่ไหมคะ
เพราะว่า ไม่ได้เรียนต่อ
อ๋อ
ชีวิตต้องอยู่รอดนะฮะ ก็เลยต้องรับจ้างทุกอย่างใช้แรง เพื่อจะได้เงิน
ค่ะ
รับจ้างขุดดินไปทำถนน นะครับรับจ้างทำงานก่อสร้างรับจ้างขนทรายจากเรือ ขึ้นมาไว้บนฝั่ง หนักที่สุดคือหาบหินลงเรือ หินที่มาจากเขางูก้อนใหญ่ๆนะเขาจะหาบแล้วก็ไปใส่เรือ
ค่ะ
แล้วเรือก็จะเล่ไปขายตามที่อื่นไปทำงานก่อสร้าง
ค่ะ
หาบอยู่ระยะหนึ่งบ่าทั้งสองข้างนี่แต
อ๋อ
กหมดเลยฮะ เท้าบวม ไม่สามารถจะรับน้ำหนักได้ แม่ก็เลยบอกให้หยุด <coughs> แม่ก็ทำขนมให้ขาย เป็นขนมไทยๆเป็นขนมเทียนขนมใส่ไส้
ค่ะ
อะไรพวกนี้นะ ขนมตะโก้ ขายอยู่ระยะหนึ่ง เห็นว่าในท้องนาเนี่ยมันมีผักบุ้ง ชะลูดน้ำ มีสายบัวขึ้นมีดอกสโหน ผมก็บอกว่าแม่ไม่ต้องทำขนมให้ผมขายละเพราะแม่เหนื่อยมากต้องตื่นตั้งตี 3ตี 4ทำขนม
ค่ะ
ก็เลยลงท้องนาเก็บพวกนี้
เก็บผักบุ้ง
เก็บผักบุ้งดอกสโหนสายบัว มัดทำความสะอาดและหาบมาขายที่ตลาดราชบุรี
อ๋อทำเองเลย
ทำมีน้องสาวช่วย
อือฮึ
แม่ก็ช่วย
ค่ะ
หาบมาขายทุกวันทุกวัน จนกระทั่งมันหมดขายหมดตอนนี้ก็พ่อพาไปรับจ้างเขาคั่วกาแฟในตลาดราชบุรีนะมีโรงคั่วกาแฟอยู่ไปทำงานอยู่เกือบปี
อืม
ก็รู้สึกทนกินกาแฟไม่ไหวฮะมันใช้ ความร้อนคั่วกับน้ำตาลกลิ่นมันเข้าจมูกเนี่ยรู้สึกทนไม่ไหว
อืม
ก็เลยเลิก เลิกก็ไป เช่าสามล้อมาถีบ
ค่ะ
รับจ้าง
โอ้โหทำหลายอย่างมากเลยค่ะอาจารย์
ถีบสามล้อรับจ้างได้ระยะหนึ่งก็เปลี่ยนไปเดินขายไอศครีมแท่ง
อ๋อ
<coughs> มันจะมีรถเข็นไอศครีมเดินตามถนนนะ
ค่ะ
ก็ไปขายไอศครีมอยู่ระยะหนึ่ง
อืม
นะครับจากนั้นเถ้าแก่เขาเลิกกิจการ ออกจากไอศครีมก็มาเดินขายโอเลี้ยง
อืม
ตามท่ารถเมล์แต่ก่อนมันใช้กระป๋องนมนะฮะ
อืม ค่ะ
หิ้วขายโอเลี้ยง จนมาเข้าโรงหนังมาทำงานที่โรงภาพยนตร์ราชบุรีภาพยนตร์
ค่ะ
นะครับ มาทำงานทำทุกหน้าที่ฮะตั้งแต่กวาดวิกเก็บตั๋ว
อืม
นะฮะช่วงนี้ชีวิตตกต่ำมากเพราะคนแถวบ้านที่อยู่ก็บอกมันเป็นกุ้ยหน้าวิก
หมายถึง
หมายถึงตัวนะฮะเพราะมันมีเรื่องชกต่อยทุกวัน
อาจารย์น่ะเหรอคะ อ๋อ
เหตุที่ชกต่อยเพราะว่าเวลาคนจะเข้าดูตั๋วหนังเนี่ยจะมีพวกอันธพาล
ค่ะ
ขอดูหนังฟรี
อ๋อแล้วเราไม่ยอม
เราก็ให้เข้าพอให้เข้าพับเถ้าแก่จะตัดเงินเราทันทีเลย เท่ากับราคาตั๋วใบนั้น
อ๋อ อ๋อแสดงว่าเราก็โดนตัดบ่อย
เข้า โดนตัดบ่อยมากผมว่าอย่างนี้ไม่ไหวแล้ว
อ๋อ
ไม่ไหวแล้วฉะนั้นต้องกั้น
ค่ะ
พอกั้นก็เขาก็ไม่ยอมก็ชกต่อยกันมีทุกวันนะทำงานโรงหนัง7
อืม
ปีนี่ขึ้นโรงพักเกือบทุกวัน
โอ้โห
จนกระทั่งพันตำรวจเอกพร้อมสุขมากซึ่งเป็นเพื่อนกับพ่อตอนนั้นท่านเป็นผู้กำกับอยู่ที่สผอ.เมืองราชบุรี
อืม อืม
เรียกไปพบเอาพ่อไปด้วย บอกว่าให้จับผมบวช ไม่ให้ทำงานโรงหนังแล้วเพราะถ้าอยู่โรงหนังถูกเขาฆ่าตายแน่เลย
อืม อืมอืมเพราะมีเรื่องตลอด
มีเรื่องตลอด <coughs> ก็บวชฮะไปอุปสมบท1
ค่ะ ค่ะ
พรรษาที่วัดเทพอาวาส
ค่ะ
จบมาชีวิตก็เปลี่ยนฮะ ในขณะที่นั่งรถกลับมาเนี่ยมันมีเถ้าแก่ในตลาดเนี่ยคนหนึ่ง เขาบอกว่าเมื่อไม่ได้ทำงานโรงหนังแล้วขับรถเป็นไปทำหน้าที่พนักงานขับรถไหมมันเปิดทางสว่างขึ้นมาบอกผมขับรถได้นี่
อืม
ก็
ตกลงทันทีค่ะ
ตก ลงแต่เขาเรียกเงินนะฮะ เขาบอกต้องมีเงินให้
ฮะ
2,000 บาท
ให้เขาเหรอคะ
เขาบอกได้ติดต่อจะได้เข้าได้ง่าย
อ๋อ
ทีนี้มันเป็นเหตุบังเอิญมากเลยนะครับ สำนักงานสาธารณสุขที่เฒ่าแก่คนนั้นบอกให้ไปสมัครขับรถอ่ะมันอยู่ในรั้วเดียวกับศูนย์อนามัย
อืม
และเขาอยู่ทางขวามือเวลาเข้าประตูเนี่ยเขาอยู่ขวาส่วนศูนย์อนามัยนี่อยู่ซ้าย
ค่ะ ค่ะ
ผมไม่เข้าใจว่าทำไมจึงไปทางซ้ายเขาก็กำลังรับสมัครขับรถพอดีเพราะเขายังไม่ได้เปิด
อ๋อจังหวะมากๆเลย
นะฮะผมไปสมัครนายแพทย์ดิลกทิวทอง
ค่ะ
ก็ให้ไปขับรถทดสอบ
ค่ะ
แต่รถที่ทดสอบคลัตช์มันแข็ง
ค่ะ
พอไปขับกระตุกพยาบาลที่เขาไปดูแลการทดสอบหัวกระแทกกับกระจกเลยนะ
โอ้ย <laughs> ได้แล้วเราจะได้งานไหมคะอาจารย์
ผมใจหายวาบเลย เพราะมันมีคนสมัครตั้ง 3-4 คนเขาผ่านหมดมีผมคนเดียว
อืม อืม
อีก4 วันให้มาดูผล
ยังไปดูผลอยู่ไหมคะ
ผมก็ยังไปดูผลนะ ปรากฏว่าพอไปดูผลได้
อ๋อได้ด้วยแล้วระหว่างนั้นเกิดอะไรขึ้นถึงได้มีโอกาสได้ถวายงาน
ทางศูนย์อนามัยแม่และเด็กเขต 7เนี่ย เปิดใหม่ๆก็กราบบังคมทูลให้พระองค์เสด็จมาประกอบพิธีเปิดศูนย์
ค่ะ
ช่วงที่ก่อนจะมาเนี่ยผมเหนื่อยมากเลยทุกคนจะเหนื่อยพยาบาลเหนื่อยหมด
เพราะว่าต้องเตรียมตัวค่ะ
เพื่อจะปรับพื้นที่
อืม
เพราะพื้นที่มันยังไม่เรียบร้อยสักอย่างปรับโดยมีกรมการทหารช่างมาช่
ค่ะ
วยกันทำ พอปรับเสร็จน้ำท่วมอีก
อืม
เพราะมันช่วงฤดูฝนน้ำท่วมต้องปรับใหม่
ค่ะ
คิดดูฮะเหนื่อยขนาดไหน
เออ
ใจเนี่ยคิดว่าถ้าพระองค์เสด็จมาเนี่ยผมอยากจะชม บารมีใกล้ๆ
อืมอยากจะเห็นพระพักตร์ของพระองค์
ใจคิดนะอยากเห็นพระพักมากเลย
ค่ะ
อยากเห็นมาก ฝันสลายครับ
เพราะว่าอะไร
พอวันที่พระองค์เสด็จตอนเช้าหัวหน้างานเขาบอกว่า เผื่อมีอะไรฉุกเฉินจะได้ใช้รถไปอยู่โรงรถ
อืม อ๋อ
โหคิดดู
ให้ไปอยู่หลังบ้าน
ไปอยู่หลังบ้านนะไม่ให้มาดูไม่ได้เห็นอะไรเลย
ก็เลยไม่ได้เห็นอืม
ไปเฝ้าโรงรถมันมีเป็นความกดดันที่อยู่ในใจ
ค่ะ นั่นคือครั้งแรกที่เฉียดมากๆเลยใช่ไหมคะที่เกือบจะได้เข้าเฝ้าแล้ว
ที่เกือบจะได้เข้าแล้วไม่เห็น
ค่ะ อืม
ก็ปรากฏว่า ท่านเสด็จมาเปิดศูนย์อนามัยแม่และเด็กเขต 7วันที่ 21 พฤศจิกา 2512 พอปี 2514 วันที่ 18 ตุลา
อืม
2514 เลยไป2 ปี
ค่ะ
ท่านเสด็จพระราชดำเนินมาที่วัดเขาวัง
อืม
มาพระราชทานผ้ากฐินต้น
อืม
ผมก็ขออนุญาตหมอดิลกทิวทองผู้อำนวยการไปรับเสด็จ
คือพอเรารู้ข่าวว่าท่านจะเสด็จมาเราก็เลยลางานเพื่อที่จะไปเข้าเฝ้าพระองค์
ครับขออนุญาต ครับ แล้วไม่รู้มีอะไรดลใจนะผมคิดว่าน่าจะทำเอาอะไรไปให้ท่านบ้างก็ไปให้เพื่อนทำมาลัยกรมาลัยข้อพระกรให้2 พวงพอรู้ว่าท่านเสด็จกับพระราชินี
ค่ะ
เพื่อนก็ทำให้แต่เพื่อนถามว่าเราเป็นผู้ชายเอามาลัยกรไปถวายท่านมันไม่เหมาะมั้งเขามีแต่ผู้หญิงเอาไปถวาย
ค่ะ อืม ค่ะ ทำไมตอนนั้นถึงอยากจะทำอะไร
ไม่รู้ฮะ ไม่รู้อะไรมาดลใจ
อืม
ก็เลยบอกเพื่อนทำเถอะ
ค่ะ
เอาอะไรไปให้ท่านบ้าง
อืม
นะครับเพื่อนก็ทำให้ เสร็จแล้ว เกือบจะไม่ได้นั่งเฝ้ารับเสด็จนะ เพราะชาวบ้านเขามากันตั้งแต่เช้ามืด
อ๋อ
ผมไปตอนเที่ยง 45ไปเสร็จแล้วไม่มีที่นั่งครับไปนั่งตรงไหนเขาก็ไล่
อืม
จะไปบังเขา
เพราะคนมาจองที่กันหมดค่ะ
เขามาจองเอาไว้แล้วจะกลับแล้ว พอดีได้ร้อยตำรวจตรีนายหนึ่งซึ่งเขารักษาการอยู่นั่นเขาก็พามาเดินตรงหน้าให้มานั่งตรงมุม
ค่ะ อืม
พอท่านเสด็จมาก็เจอพอดี
อ
มานั่งตรงมุมขอบประตู
ืม ค่ะ ค่ะซึ่งเราก็เตรียม
ได้นะ มาลัยเอาถือพานออกไปด้วยนะ
มาลัยเอาไว้ด้วย ค่ะ
ก็เดิน พอพระองค์เสร็จพระราชภารกิจก็เสด็จลงจากเขาวังมาเข้าโรงเรียน
อือหือ
มายืนผมก็ ทูลถวายมาลัยกร พระองค์ก็เอื้อมพระหัตถ์มารับ และ
แต่คนเยอะมากเลยนะคะอาจารย์
เยอะมากครับ แต่นี่มาเจอผมก่อน
อ๋อ
ท่านก็รับสั่งถามชื่ออะไร ผมก็ตอบแล้วนามสกุลอะไร มันเป็นการถามคำตอบคำเพราะความตื่นเต้นแล้วไม่รู้ว่าเขาต้องทำอะไรกันบ้าง
อืม อืม ค่ะ
พอตอบชื่อนามสกุลเสร็จท่านก็รับสั่งถามว่า แต่งชุดนี้แต่งชุดสีกากีนะทำงานอะไร
อ่า
บอกข้าพุทธเจ้าทำหน้าที่พนักงานขับรถพะยะค่ะ
อืม
ท่านบอกว่าไม่ต้องพูดราชาศัพท์
อ๋อ
พูดธรรมดาก็ได้
ค่ะ
นะฮะ ก็ขับรถไปที่ไหนบ้าง ก็ทูลท่านว่าไปตามชนบท หลายจังหวัดเพราะศูนย์อนามัยรับผิดชอบ7จังหวัด
อืม
ท่านก็รับสั่งถามว่าในชนบทมีอะไร ขาดแคลนอะไร ลองเล่าให้ฟังสิก็เลยบอกว่าชนบทบางพื้นที่ไม่มีน้ำบางพื้นที่ไม่มีไฟฟ้า
อื ม
ถนนไม่ดี
อืม
เพราะท่านคงจะผูกพันกับชนบทนะพอเนี้ยท่านก็เลยประทับนาน
ค่ะ ค่ะ
พูดนานจนกระทั่งมาถามว่า ปีนี้อายุเท่าไหร่
อืม
ก็ทูลท่านว่า27ปีครับ
ค่ะ
เรียนจบอะไรมาบอกประถมปีที่4ครับ ท่านก็รับสั่งว่าให้หาทางเรียนต่อ
อืม
อาชีพจะได้ก้าวหน้าชีวิตจะได้ดีขึ้น
อืม
แล้วพระองค์ก็เสด็จผ่านไป
ค่ะ
สมเด็จพระราชินีเสด็จมารับมาลัยกร
อีกหนึ่งพวงที
อีกหนึ่งพวงครั่บ
อาจารย์เตรียมไว้ค่ะ
ครับ รับสั่งถามว่าเมื่อสักครู่ในหลวงคุยอะไรกับเธอคุยกันตั้งนาน
อืมค่ะ
ก็เลยตอบท่านว่าตอบด้วยว่ารับสั่งให้ไปเรียนนะท่านก็บอกว่ารับสั่งแล้ว ต้องทำตามรับสั่งนะก็ตอบว่าครับ
อืม ค่ะ
ช่วงนั้นไม่คิดเลยครับว่าจะได้ไปเรียนที่ไหน
เออ
ไม่คิดมัวแต่ปลื้มปิติที่ได้เห็นแล้ว เห็นพระพักตร์ทั้งสองพระองค์แล้วสมความปรารถนา
ยังไม่ทันได้คิดถึงแผนชีวิตในอนาคตอะไรทั้งนั้นแต่ว่าแค่ปลาบปลื้ม
ไม่คิดอะไรเลย ไม่คิดเลยฮะ ครับปลาบปลื้ม
ค่ะแล้วหลังจากนั้น
มี นอนไม่หลับทั้งคืนฮะ กังวลใจมากเลยว่าจะไปเรียนยังไงเพราะผมขับรถตั้งแต่2 โมงเช้าไปเลิกเอาเกือบทุ่ม
งาน อ๋อ
ทุกวันเลย
ค่ะ
พอดีเช้าวันรุ่งขึ้นน่ะ คุณแม่ยุพาปฐมพัฒน์ ซึ่งเป็นหัวหน้าหน่วยศึกษานิเทศเขต5ของจังหวัด วันนั้นน่ะท่านไปรับเสด็จด้วยมาหาที่ทำงาน
อืม
มาแล้วมาถามว่าเมื่อวานนี้ในหลวงรับสั่งอะไรกับเธอ
อ๋อ
เห็นคุยกันตั้งนาน
ค่ะ
ครับก็เลยบอกแม่ยุพาให้ทราบพอแม่ยุพาทราบก็บอกว่าตอนนี้ ที่โรงเรียนวัดเขาวังที่เธอไปรับเสด็จนะเขาเปิดหลักสูตรการศึกษาผู้ใหญ่อยู่
อืม
ผมก็ถามแม่ว่าแล้วเขาเรียนกันเวลาไหนครับเขาบอกเขาเรียน6
ค่ะ
โมงเย็น เลิก3 ทุ่ม เขาเรียนกันมา7 วันแล้วเธอจะไปเรียนไหม
อ๋อเขาเปิดภาคเรียนไปแล้วแต่ก็เป็นเวลาที่อาจารย์หลังเลิกงานพอดี
เปิดภาคเรียนไปแล้ว ครับก็เลยขึ้นไปบอกคุณหมอดิลกทิวทองผู้บังคับบัญชา
ค่ะ
ขออนุญาตไปเรียน
อืม
ท่านก็ตามใจ
ค่ะ
ก็คุณแม่ยุพาก็พาไปสมัคร
ก็เลยได้เรียน
ผมได้เรียน
ค่ะ
เรียนได้7 วันผมขอลาออก
อ้าวทำไมคะ
ลบเลขไม่ได้
เมื่อไม่ได้เรียนมาเป็นระยะเวลา 20 ปี ไม่ง่ายเลยค่ะ ที่คุณศรีวิชัยจะกลับมาเรียนหนังสือได้อีกครั้งหนึ่ง ความท้อแท้เมื่อไม่เข้าใจในบทเรียนก็ทำให้เขาถึงกับอยากจะลาออก แต่เมื่อนึกถึงพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ได้รับสั่งให้เรียนให้จบ ความมุมานะก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ เอาแล้วทำยังไงอาจารย์
ก็มีได้ความเมตตาของอาจารย์สงบแสงอำรุง ซึ่งเป็นสามีของอาจารย์กันหาซึ่งสอนคณิตศาสตร์อยู่ที่โรงเรียนนั้น
ค่ะ
ท่านเรียกไปติวเข้ม
อ๋ออา
สอนแบบผู้ใหญ่คิด นั่นแหละไปเรียนกับท่านได้ประมาณเกือบ2 อาทิตย์
ค่ะ
ไปบอกอาจารย์ใหญ่ว่าผมเรียนต่อครับ
อืม
ลบเลขได้แล้ว
ค่ะไปเรียนพิเศษมา
ครับ ไปเรียนพิเศษ
ค่ะก็กลับมาเรียนกศนต่อ
ครับ
ค่ะ
พอเริ่มเรียนป.5 นะปีต่อมาพระองค์ก็เสด็จอีก
อืม
ที่วัดดอนตูมอำเภอบ้านโป่ง มาประกอบพิธีเปิดวิหารพระพุทธสีหิงที่นั่น
ค่ะ
ผมทราบว่าท่านมาก็ไปรับเสด็จใหม่
แล้วรอบนี้มีมาลัยไหมคะ
มีฮะ
มีด้วยเหมือนเดิม
ทำไป2 พวงเหมือนเดิมตั้งใจว่าคราวนี้จะไปทูลให้ท่านทราบว่าผมเรียนแล้ว
ค่ะ อืม
พระองค์ก็เสด็จมาประทับยืนตรงหน้ารับมาลัยกร ตอนนี้ไม่ต้องใช้แบบ พูดคำตอบคำแล้วนะ
อันนี้เราเตรียมตัวอย่างดีเลยใช่ไหมคะ
เตรียมตัวอย่างดีนะถวายรายงานชื่อนามสกุลสถานที่ทำงาน
<laughs> ค่ะ
อะไรเสร็จเรียบร้อย
ค่ะ
พระองค์รับมาลัยกรพอฟังผมจบแล้วท่านก็มองหน้าผม เนี่ยตอนนี้ผมใจหายวาบเลย
อืม
ว่าผมทำอะไรผิดหรือเปล่า
อืม
ท่านพูดออกมาว่า แล้วได้ไปเรียนหรือยัง
อืม
โหมันปิติใจมาก
พระองค์จำได้
ปีหนึ่งเต็มๆนะพระองค์จำได้
อืม ค่ะ
ทูลท่านไปว่าข้าพุทธเจ้า ไปศึกษาในระดับประถมปีที่5ที่โรงเรียนศึกษาผู้ใหญ่ วัดเขาวังแล้วพระยาค่ะ ท่านก็ พยักพระพักตร์แล้วก็ตรัสว่า เราอายุเยอะแล้ว
อืม
ต้องใช้ความพยายามหน่อยนะ
อืม
เอาให้สำเร็จ
อืม
นะครับ
ตอนนั้นเรารู้สึกยังไงคะ
โอ้โหมันพูดอะไรไม่ถูกมันตื้นตันพูดไม่ออกฮะ
อืม อืม
พูดไม่ออก
มันยิ่งทำให้เรามีกำลังใจว่าเราอยากจะเรียนให้สูงมากขึ้นมากขึ้นใช่ไหมคะ
ครับ นั่นคือเป็นจุดเริ่มต้นที่พยายามเรียนจนจบมศ .3 พอจบมศ.3
ค่ะ
คุณหมอดิลกทิวทองผู้อำนวยการมีพระคุณกับผมมาก บอกว่าเดี๋ยวจะส่งไปสอบเข้าศึกษาในหลักสูตรพนักงานอนามัยที่ชลบุรี
ค่ะ
กระทรวงมีทุนอยู่1ทุนเธอต้องไปสอบแข่งกับเขานะ
อืม อืม
เพราะทั้งประเทศเนี่ยเขามีอยู่ทุนเดียวนะ
ค่ะ
และอายุเธอก็ปีนี้30แล้วพอ 31เขาก็ไม่ให้สอบแล้วนะ
เออ เออ
ครับผมจบมศ.3 30พอดี
เป็นปีสุดท้ายพอดีโอ้โฮ
ปีสุดท้ายนะโอ้โหดูหนังสือหามรุ่งหามค่ำเลยครับตอนนี้ไปสอบได้
ค่ะ อืม แล้วก็สอบได้สำเร็จ
สำเร็จฮะก็เข้าไปเรียน
อืม
ที่ศูนย์ฝึกอบรมการอนามัยภาคกลางจังหวัดชลบุรี
อืม
จนจบหลักสูตร พอจบมา จากตำแหน่งลูกจ้างประจำ ก็เปลี่ยนกลายมาเป็นรับราชการ
ค่ะ
ไม่ต้องทำหน้าที่พนักงานขับรถ นี่คือพระบารมีที่พระองค์ให้
ชีวิตหลังจากนั้นก็ดีขึ้นเรื่อย
ดีขึ้นทันทีครับเพราะว่ามาปฏิบัติราชการอยู่ระยะหนึ่ง คุณหมอดิลกทิวทองก็ส่งเข้าไปเรียนหลักสูตรการประชาสัมพันธ์
ๆค่ะ
ที่โรงเรียนการประชาสัมพันธ์ กรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรี
อืม
พอเห็นผมจะให้ผมทำงานด้านประชาสัมพันธ์ของศูนย์
อืม
จบมาพอจบมาครับผู้อำนวยการอีกท่านหนึ่งคุณหมอดิลกเนี่ยย้ายไปอีกท่าน ก็ให้ไปสอนนักศึกษา หลักสูตรผดุงครรภ์อนามัย
ค่ะ
นะซึ่งเป็นผู้หญิงล้วนๆนะฮะ
อืม
เขามาจากทั่วประเทศนะมาเรียนเพื่อจบไปแล้วจะได้ไปทำงานที่สถานีอนามัย
ค่ะ ค่ะ
ไปสอนวิชาด้านการประชาสัมพันธ์ให้เขา เป็นอาจารย์สอนในสถานที่ที่เคยขับรถให้รุ่นพี่เขามาก่อน
อืม อืม อ๋อค่ะ
ช่วงนี้พอทำงานไปได้10 กว่าปี นายแพทย์วัลลภไทยเหนือผู้อำนวยการท่านใหม่ บอกว่าให้ผมได้ไปเรียนคณะสาธารณสุขศาสตร์ที่มหิดลเถอะ เพราะเขามีหลักสูตรต่อเนื่อง
อืม
ก็คือให้คนที่ทำงานด้านอนามัยเลย10 ปีไปแล้วเนี่ย ไปสมัครสอบ
อ๋อ
พอผู้อำนวยการเปิดโอกาสผมก็ไป
ค่ะ
สอบครั้งแรกสอบตก
อ๋อ
ไม่รู้เรื่อง <laughs> สอบตก
ค่ะ อืม
ไม่ท้อฮะปี
ค่ะ
หน้าเอาใหม่
อืม
สอบใหม่สอบได้ปีต่อไปสอบได้
อืม ค่ะ
ไปเรียนที่คณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลจนจบหลักสูตรปริญญาตรี
อืม
วันที่ใกล้จะจบมีความกังวลว่าผมนี่รุ่น8รุ่น9รุ่นพี่เนี่ยเป็นรุ่น8จบรุ่น8เนี่ยไม่ได้รับจากพระองค์หรอก
ค่ะ
เพราะพระองค์ประชวร
อ๋อ
ให้พระเทพเสด็จ
ค่ะ
ผมก็นี่ผมจบแล้วนี่ผมจะได้พบไหมเนี่ย
เออเออเออ
นะฮะ
พอเราจบแล้วเราก็
อยากพบอ่ะตอนนี้อยากพบอ่ะ
ค่ะ เออ
ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงนะฮะจำได้ว่าต้นเดือนพฤษภา เขียนเป็นจดหมายไม่กี่บรรทัดนะฮะถึงสำนักเลขาธิการราชเลขาธิการ
อืม
ให้ช่วยกราบบังคมทูล ให้พระองค์ทราบด้วยว่ากับผมนายศรีวิชัย ทรงสุวรรณ
อืม
คนที่พระองค์รับสั่งให้ไปศึกษาต่อ
ค่ะ
ตอนนี้เรียนจบปริญญาตรีแล้ว ให้กราบบังคมทูลแค่นั้นแหละฮะ
อืม ค่ะ
ไม่ได้บังคับให้พระองค์มาหรอก
อืมแต่ก็ไม่ได้มีรับสั่งหรือว่ามีอะไรกลับมาใช่ไหมคะ
นะครับ ไม่มีกลับมาไม่รู้ถึงหรือเปล่าด้วย
แค่นั้นเราก็ภูมิใจแล้ว
ภูมิใจนะว่าถือว่าได้บอก พระองค์เสด็จมา
อืม
พระราชทานปริญญาบัตรให้ที่อาคารใหม่สวนอัมพร
ค่ะ
วันที่ 4 กรกฎาคม พุทธศักราช 2539 โอ้โหมันเป็นความปลื้มปิติ
อา ค่ะ
ใช้เวลา 20 ปีเต็มๆนะ
อืม
จากวันที่ท่านรับสั่งให้ผมไปเรียนจนถึงผมได้ปริญญาใช้เวลา
ค่ะ
20 ปีท่านยังเสด็จมาพระราชทานให้
ค่ะ โอ้โฮที่
แล้ววันที่พระราชทานเนี่ย ผู้คุมแถวเขาบอกว่าอย่ามองพระพักตร์นะ
เออ
เวลายื่นมือไปถวายมือเสร็จแล้ว
ค่ะ
ให้ก้มหน้า
อืม
ผมก็ทำตาม
ค่ะ
นะฮะแต่เพื่อนที่อยู่ข้างหลังเขาจ้องพระพักตร์อยู่ตลอดเพราะยังไม่ได้รับ
อ๋อ
นะฮะ
อืมค่ะ
พอออกเสร็จพิธีแล้วเพื่อนเขาบอกรู้หรือเปล่า นายตอนนายรับเนี่ย ในหลวงท่านยิ้มให้
อ๋อเหรอคะ
โอ้มันเป็นความปลื้มปิติ
โอ้โฮที่สุดจริงๆนะคะอาจารย์
ที่สุดฮะ
20ปีจากเด็กที่จบป
จาก
.4
ครับ
ชีวิต พลิกผันหันเหจนได้รับปริญญาตรีจากพระองค์ท่านด้วย
เปลี่ยนไปเลยครับผม ครับ
สอนอะไรเราบ้างคะกับช่วงชีวิตที่ผ่านมา
สอนเรื่องความพยายามแบบที่ท่านเคยพูดไว้ว่าผมอายุเยอะแล้ว
อืม
เรียนมันมีอุปสรรคต้องใช้ความพยายามให้เยอะๆนะ
ค่ะ
ด้วยความพยายามนะจึงจบ เพราะระหว่างเรียนแล้ว
อืม
ทำงานไปด้วยเนี่ยมันหนักหนาสาหัส
อืมค่ะ อาจารย์เองได้น้อมนำพระราชดำรัสของพระองค์ท่านเรื่องไหนที่นำมาใช้กับชีวิตจนถึงทุกวันนี้เลยคะ
เรื่องแรกก็คือเรื่องความพอเพียง
ค่ะ
เพราะว่าผมรับราชการเมื่ออายุเยอะ ได้อายุราชการแค่26 ปีเอง ฉะนั้นพอเกษียณออกมาเงินบำนาญมันน้อยไม่ถึง10,000 บาท
ค่ะ
ก็ต้องอยู่อย่างประหยัดต้องกินอยู่อย่างประหยัดตามพระองค์ ประเด็นที่สองก็จะบอกคนรอบข้าง ให้ปฏิบัติตัวตามพระองค์ท่านเพราะคำสอนของพ่อแต่ละคำสอนเนี่ยพระองค์กลั่นกรองแล้วทดลองแล้วทดสอบแล้ว
ค่ะ
จึงเอามาสอนลูกๆถ้าใครเดินตามก็จะประสบความสำเร็จ อย่างผมในด้านการศึกษา ถ้าวันนั้นไม่รับสั่ง หรือรับสั่งมาแล้วไม่ทำตาม ป่านนี้ผมคงต้องไปนั่งขายลอตเตอรี่หรือทำงานหนักอยู่แล้ว เพราะเกษียณในตำแหน่งลูกจ้างประจำเนี่ยมันมีเงินบำเหน็จมาก้อนนิดเดียว
ค่ะ
คงจะหมดไปนานแล้ว
ค่ะเรียกได้ว่าเรามีชีวิตทุกวันนี้เนี่ยก็เพราะพระองค์ท่านเลยอาจารย์คะถ้าวันนี้พระองค์ท่านอยู่เบื้องบนแล้วได้ยินในสิ่งที่อาจารย์พูด
ดีเพราะพระองค์
อาจารย์อยากจะบอกอะไรกับพระองค์ท่านคะ
ผมจะบอกพระองค์ท่านว่าพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่มีต่อผมเนี่ย เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมสุดจะพรรณนาได้ จะอยู่ที่ไหนก็ตามพระองค์อยู่ที่ไหนก็ตามจะอยู่ในใจของผมเนี่ยตลอด ผมออกจากบ้านก่อนนอนทุกคืนตั้งแต่รับสั่งมาที่ให้เข้าเรียนเนี่ยผมจะกราบก่อนนอนทุกคืน แม้กระทั่งวันนี้ก็ยังทำอย่างนั้นอยู่ และวันนี้ก่อนออกจากบ้านก็ต้องกราบบอกท่านว่าผมไปทำหน้าที่อย่างนี้อย่างนี้ เพื่อตามรอยเบื้องพระยุคลบาททุกครั้ง
ภูมิใจแค่ไหนคะที่ได้เกิดในผืนแผ่นดินไทย
สุดที่จะพรรณนาได้ครับ อยากให้ทุกคน เดินตามคำสอนของพ่อ ถ้าเป็นเกษตร ศูนย์เรียนรู้ต่างๆที่พ่อทิ้งไว้มีเยอะมาก และคนที่ทำตาม ไปดูนำมาปฏิบัติประสบความสำเร็จทุกคนด้านการศึกษาก็ดูตัวอย่างผมนะครับมุ่งมั่น ข้อสำคัญก็คืออย่าเป็นภัยต่อสังคมเพราะถ้าการเป็นภัยต่อสังคมชีวิตก็จะจบสิ้น เดินตามคำสอนพ่อไม่ได้หรอกครับ ขอบอกอีกครั้งว่าวันนี้พระองค์จะอยู่ในใจผม จะอยู่ไปจนกว่าวันสุดท้ายที่ผมมีลมหายใจ
จากพระราชดำรัสที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงรับสั่งกับคุณศรีวิชัยให้มุ่งมั่นให้มุมานะศึกษาเพื่อพัฒนาตนเองทำให้จากคนขับรถที่เรียนจบแค่ป.4 มีแรงบันดาลใจค่ะในการพัฒนาตัวเองให้จบการศึกษาเป็นบัณฑิตระดับปริญญาตรีได้สำเร็จได้เป็นข้าราชการของพระราชาอย่างที่หวังไว้ ซึ่งนับได้ว่าพระองค์ท่านได้ทรงเปลี่ยนชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรคนหนึ่งด้วยพระราชกระแสรับสั่งเพียงแค่ครั้งเดียว คุณศรีวิชัยบอกกับเรานะคะว่านับเป็นพระมหากรุณาธิคุณปกเกล้าปกกระหม่อมอย่างหาที่สุดไม่ได้เลยทีเดียวค่ะ